สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะชวนเพื่อนๆทำทงคัตสึค่ะ หรือก็คือหมูชุบเกล็ดขนมปังนั่นเองนะคะ วันนี้เนื้อหมูที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นเนื้อสันนอกสไลด์บางนะคะหนึ่งชิ้นของเราเนี่ยมีหมูสไลด์ประมาณหกแผ่นถึงเจ็ดแผ่นนะคะ แล้วก็มาชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง เราทำแบบนี้สองรอบนะคะ แล้วก็นำขึ้นทอดค่ะ บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เกลือพริกไทยหรือรากผักชีเพิ่มรสชาติได้นะคะ ก่อนที่จะนำมาคลุกกับไข่หรือเกล็ดขนมปังค่ะ
หิวข้าว หิวข้าวแล้ว หิว หิวข้าว
นี่แม่น้องทอดแห้งไปสักนิดหนึ่งนะคะ เลยไม่ค่อยชุ่มฉ่ำหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสามชั้นสไลด์ก็ได้นะคะ ก็ดูน่ารับประทานดีนะคะ ความกรุบกรอบนี่ยกให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นแผ่นสไลด์เนี่ยจะให้ความรู้สึกอร่อยกว่าตัวที่เป็นเนื้อหมูเป็นก้อนๆนะคะ